อันนี้สจก็ได้ตัดแต่งกิ่งกะเพรานะ ตัดแต่งกิ่งออกให้หมดค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในกรีนเฮาส์เหมือนเดิม พอหมดหนาวปุ๊บเราก็เอาลงปลูกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจจะมา ทำความสะอาดกรีนเฮาส์เนาะ เพราะว่าที่สจ ใส่ลงไปสจไม่ได้ดูไม่ได้อะไรก็คือว่าเอาใส่เอาใส่เอาใส่ลงไปเลย ไม่ได้เลือกว่าต้นไม้ไหนที่เราจะปลูก ปีหน้า ต้นไม้ไหนที่ต้องอยู่ในห้อง ปรับอากาศประมาณนี้เนาะสจก็จะทิ้งบ้างพวกโหระพาพวก แมงลักอะไรเงี้ยค่ะสจไม่เอาสจจะเอาทิ้งเลย จะเก็บก็คือมะกรูด เนี่ยมะกรูดสจงามมากมาย เห็นไหมที่สจทำวิธี การเพาะเมล็ดมะกรูดอะไรประมาณนี้น่าจะ6 เดือน 6 เดือน มันอยู่ในไอ้นี่เนาะมันอยู่ในกระถางมันก็โตช้าค่ะ แต่ไม่เป็นไรไม่รีบไม่ร้อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปลูกไว้ชม เมล็ดสลัด หล่นไปทั่วก็งอกไปทั่ว โอเคเนาะค่ะสจก็ จะ เอาทิ้ง คลิปนี้ก็จะไม่เอาใส่ข้างใน กรีนเฮาส์แล้วค่ะเห็นไหม ไม่รู้ตัวอะไรกินเพราะว่าสจยกเข้าไปสจไม่ได้ดูว่า มันมีแมลงอะไรไหมมันมี หนอนผีเสื้อหรือเปล่าคือว่ายกเข้าไปก็ กินหมดเลยค่ะ ลามไปทั่วเลย เหมือนกับกินใบกะเพราสจด้วยสจไม่ได้มาเช็คไม่ได้มาดู วันนี้อากาศดีลูกไม่อยู่ด้วยค่ะก็เลยถือโอกาส มาทำความสะอาดสักหน่อย โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวสจทำงาน ให้เสร็จก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ